เอาละครับ ก่อนคิดจะเลี้ยงวัว คุณคิดถูกแล้วหรือยังครับผม มาเบิ่งคลิปนี้ได้ครับเด้อ พากันมาลูบแมงนะเว้ยมูซูนี่โอ้ยตายตาย โอ้ยน้องโอ้ยน้อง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  เบิ่งว่า เบิ่งมันจะสร้างเพียง เดี๋ยวเราเจอ สนเข่าจอจมูก วันนี้ผมนอนเลี้ยงงัวครับผมไปก่อน อีขี้ดื้อใหญ่ทั้งสองตัวดิ ออกหากินแต่นี่เขาเดี๋ยวมึงเจอสนเข้ามือนี่แหละครับ ผมตีล้อมหัวกันพี่น้องอีแดงกับอีขาวนี่ ไม่ไหวปล่อยให้กินในสวนเราออกมาเหยียบเขาเขา มันนี่ นี่นี่โตพาไปนี่ ครับผมสวัสดีพี่น้องทุกผู้ท่านครับผมกับบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรน้องครับเนาะ คนเก่าคนเดิมครับ เลี้ยงงัวแต่อยากสบายอีหลีนะพี่น้องนะ บอกเลยว่าต้องมีพื้นที่แล้วก็ ต้องล้อมหัวให้ดีครับ บ่ซั่นสิเป็นแบบผม กลัวสิหอมล้อมหัวเสร็จนะ หญ้าก็ต้องปลูกเรียบร้อยครับ ข้อก็ต้อง อำนวยความสะดวกให้เขาคือ มีรางอาหาร มีน้ำมีหยังอุปกรณ์ครบเสร็จครับผมเนาะมันจังสิบ่ลำบากครับพี่น้อง มันสั่นก็ต้องมาเฝ้าแบบผมครับผม กลัวอ่างัวกับปีกลัวอีแดงๆกับพ่อสนเข้าสนหยังเรียบร้อยแล้วครับผมว่าน้องก็ต้องจัดการ บ่สัญญาครับผม นอนสบายอย่างนี้แหละแต่ว่าปล่อยให้เขาอะไรตีไปเดี๋ยวเขาเอาไปปาดสินมาเลยบุ ยาก ว้านี่คืออีดำมาเฝ้าครับ ไปข้างในละอีดำ มาไหมครับ ไปครับพี่น้องไปไล่งัว ผู้ใดมาไล่หมอเนาะ ไปแล้วไปแล้ว อีดื้อใหญ่เอ้ยแต่กันเขียวแห้งไหนพี่น้อง ครับผม น้ำหนักเฉลี่ยของวัวหนึ่งตัวนะครับเนาะตัวใหญ่ขนาดนี้ก็ กินหญ้าเอง ความต้องการบริโภคของหญ้านี่เฉลี่ย หนึ่งตัวประมาณสามสิบกิโลกรัมนะครับเนาะหญ้า หญ้าได้ครับผม ตัวประมาณเกือบ สองร้อยโล ความต้องการบริโภคหญ้า ครับผม ถ้าตัวเล็กๆก็เฉลี่ยไปเลยครับผม สิบห้ากิโลต่อวัน พี่น้องคิดเบื้องที่ห้าสิบกิโลประมาณน้อยนะครับเนาะ แต่กันให้เขาหากินเอง เขากินบดนเขาก็อิ่มครับผมถ้าเขาเกี่ยวหญ้าให้เกี่ยวให้ หลายปานใดก็ห้องอยู่หม้อหม้อหม้อหมดมือคือเอาครับผม ปล่อยให้เขาได้ออกได้ย่าง เขากินเองนี่อิ่มเร็วครับ แปลก เมื่อน้องอยากจะเอาเขาคอกสุนเข้าดิ มันแรงแล้วครับเนาะเดี๋ยวไปเอารถไถมาก่อนนะ ก่อนจะเอารถไถก็ต้องเอางัวเขาคอกก่อนแหละครับ ตัดหญ้าเอาน้ำให้เขา ขาวขาว โอ้ยเล่นหาเจ้าของที่นอสู้นี่ ไอ้กินเขาแต่เช้าแล้วครับก็เลยมาเลี้ยงงัว อีกหลังหนึ่งก็อิ่มแล้วครับ กันให้เขา หากินเองตามธรรมชาติ ตัวนั้นก็เกี่ยวแล้วครับ ตัวหน่อยมันอิ่มหมดละ เดี๋ยวมันก็สิไปผูกอีกลักหนึ่ง ครับมาครับเนาะ ผูกสองลักสามลักนี่ก็ อ้วนแล้วครับ ตัวหน่อยเตรียมตัว สนเข้าสนสะพายครับ แม่ใหญ่นี่ก็เฉลี่ยหญ้าต่อมือนี่ก็ ตัวหนึ่งก็สิบ สามสิบโลครับผมต่อตัว ตัวน้อยก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบกิโลครับ เลี้ยงงัวครับบ่เตรียมพื้นที่นี่ยากแห้งครับผมพี่น้องทุกท่าน ยากอีหลี ต้องมีหญ้าปลูกหญ้าเฮ็ดคอกเฮ็ดหยังให้เรียบร้อยครับ บ่ซั่นนี่โอ้เมื่อยอีหลีครับพี่น้อง ปลูกหญ้าหยังก็ได้ครับผมคันแล้วแต่สภาพพื้นที่ที่พี่น้องว่า อ่า ปลูกแล้วหญ้ารอด หญ้าเกิดนะครับเนาะ แต่มันก็ขี้ดื้อครับต้นน้อยๆถ้าบ่ปลูกบ่ได้ครับ ถ้าเป็นหน้าแบบ ที่แบบเจ้าของ ลงของเขาแบบแต่จริงจังอีหลีนะพี่น้อง เสียเงินครับผม นี่หูจักกันซื่อๆก็ถือเขาว่าเพื่อน บ่หูจักเศร้าเพื่อนละครับ คนละเทือครับ เอาเนาะครับ ก่อนคิดจะเลี้ยงวัว คุณคิดถูกแล้วหรือยังครับผม มาเบิ่งคลิปนี้ได้ครับเด้อ คิดถูกแบบไหนเนาะพี่น้องเนาะ คือ มีพื้นที่แล้วหรือยัง มีคอกให้งัวบ่ครับ ปลูกหญ้าว่าเรา ไว้หรือยัง นี่ครับปัญหาหลักๆขันมาเฮ็ดพร้อมกันกับงัวเลยโอ้ตายครับน้อง ถามว่าเลี้ยงยากบ่บ่ยากครับแต่ถ้าเตรียมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เตรียมร่างเตรียมเตรียมร่างอาหารเตรียมน้ำ เตรียมให้เขาเรียบร้อยครับ คันอยากสบายครับผมต้องเก็บให้เรียบร้อยด้วยพี่น้องเด้อ มาสั่นสิเมื่อย พอก่อน มูสู เอ้ยน้ำเปล่าแล้วนั่น พอ นี่นะครับผมเตรียม ปลูกหญ้าถ้ามีพื้นที่ก็หนึ่งไร่ก็ถือว่าโอเคครับผมหนึ่งไร่ครับปลูกแล้วก็เลี้ยงได้ ประมาณสามสี่ตัวนะครับเนาะ ตอนนี้ครับบ้านน้องก็อาศัยว่าซบช่วงไอ้เฮ็ดเกษตรพอดี ทำนาครับผมกับพ่อได้เขา จากหน้าเขานะครับเนาะให้งัวเขากินครับ เขาหากินเองบ่พอข้าวก็กินอิ่มครับ คันมีหญ้าให้เขากินผูกรักสองรักเขาก็กินอิ่ม คันบ่มีหญ้านี่ก็ถือว่ายากครับ เกี่ยวหญ้าให้นี่หญ้าโอ้ย ห้องกินหมดมือครับผมหมอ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 ครับผมเนาะครับเนาะโอเคนะครับพี่น้องเนาะคันอยากสบายก็มีพื้นที่เตรียมคอกเตรียม อ่า หม่องปลูกหญ้า ให้เรียบร้อยครับผมมันจังสิสบายครับเอา โอ้ยพากันออกไปเถอะเว้ย เงี้ยนะเว้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ โอ้ หลุดเข่า เอา เอาโอ้ยจิมาสนยังอี ขาว พอแล้วไป